บีจีปทุมยูไนเต็ดล้มยักษ์ย้ายบุกเชือดเซี่ยงไฮ้พอร์ต การท่าเรือจอดป้ายเพลย์ออฟ AFC แชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2023-24 บีจีปทุมยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ต FC 3-2 ขณะที่การท่าเรือ FC บุกพ่ายเจ้อเจียง FC 0-1 AFC แชมเปี้ยนลีก 2023-24 รอบเพลย์ออฟ การแข่งขันฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก 2023-24 รอบเพลย์ออฟ โดยทีมตัวแทนจากประเทศไทย ลงแข่งขัน 2 คู่โดยคู่แรกเป็นการเจอกันระหว่างเดอะแรบบิท บีจีปทุมยูไนเต็ดบุกไปเยือนเซี่ยงไฮ้พอร์ต FC สโมสรในไชนีสซูเปอร์ลีกขณะที่อีกคู่เป็นการเจอกันระหว่าง สิงห์เจ้าท่า การท่าเรือ FC บุกรังเจ้อเจียง FC ซึ่งจะฟาดแข้งพร้อมกัน 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ผลปรากฏว่าเดอะแรบบิท บีจีปทุมยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ต FC 3-2 ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มได้อย่างยอดเยี่ยม และจะมีการจับสลากในวันพฤหัสบดีที่ 24 สิงหาคมนี้ส่วนการท่าเรือ FC อีกหนึ่งตัวแทนจากประเทศไทยบุกไปพ่ายแพ้ให้กับเจ้อเจียง FC ไปอย่างน่าเสียดาย 1-0 หลังจากนี้ก็ต้องไปลุ้นการจับฉลากรอบแบ่งกลุ่มว่า ทีมจากไทยลีก 3 ทีม จะเจอกับทีมอะไรกลุ่มไหนบ้าง โดยทีมจากไทยลีกเข้ารอบแบ่งกลุ่ม 3 ทีมคือ แบงคอก ยูไนเต็ด บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด บีจีปทุม ยูไนเต็ด ก็ฝากแฟนบอลชาวไทย เอาใจช่วยส่งเสียงเชียร์ให้ทั้ง 3 ทีมเอาชนะในรอบแบ่งกลุ่มแล้ว ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ให้ได้ ฟังข่าวแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ